สวัสดีครับพบกับสุรกาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ไม่ไหวจะปั้นแมนยูสองขายซันโชให้กับสเปอร์แล้วนะครับเพื่อแลกรับทรัพย์ สอขายให้กับสเปอร์เดลี่สตาร์นะครับเปิดเผยเอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์แสดงท่าทีหมดความอดทนกับเจดอนซันโชแล้วนะครับและซอแวลยอมขายดาวเตะทีมชาติอังกฤษนั้นกับสเปอร์ทีมร่วมลีกหลังจากอังเก้ปอสเตโกกูกุนซือคนใหม่ของไก่เดือทองต้องการได้ตัวไปเสริมทัพซันโชในวัย 23 ปีตกเป็นข่าวกับลูกทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอนในทันทีที่พวกเขาแต่งตั้งกุนซือชาวออสเตรเลียเข้ามาคุมทีมต่อจากอันโตนิโอ คอนเต้โดยรายงานแจ้งข่าวว่าสเปอร์พร้อมเสนอเม็ดเงินถึง 50 ล้านปอนด์ราว 2,150 ล้านบาทให้กับปีศาจแดงพิจารณานะครับ ต่อกรณีดังกล่าวครับล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนเดลิเมลระบุว่าเอริกเทนฮากแสดงท่าทีพร้อมที่จะขายอดีตดาวเตะทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งย้ายมาค้าแข่งกับแมนยูเมื่อปี 2011 ด้วยค่าตัวสูงถึง 73 ล้านปอนด์ราว 3,201 ล้านบาทแต่เขาไม่อาจตอบแทนโรงละครแห่งความฝันได้เลยและที่สำคัญนะครับกุนซือชาวฮอลแลนด์เคยสนับสนุนซันโชอย่างเต็มที่ถึงขนาดส่งเขาไปฟิตร่างกายและให้เวลาเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่ฮอลแลนด์แต่ถึงณตอนนี้กองกลางผิวสียังไม่อาจระเบิดฟอร์มเทพ และฟอร์มเด็ดเหมือนสมัยค้าแข้งอยู่กับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้เลยโดยซีซั่นที่ผ่านมานะครับเขายิงได้แค่ 6 ลูกเท่านั้นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างไรก็ตามปีศาจแดงหวังรับทรัพย์จากสเปอร์เป็นจำนวน 60 ล้านปอนด์ราว 2,630 ล้านบาทและกับการปล่อยตัวนักเตะ ในสังกัดย้ายไปหากินที่ลอนดอนเนื่องจากเขาเหลือสัญญากับซิเมนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงปี 2026 นะครับ นอกจากซันโชซึ่งผ่านการรับใช้ทีมชาติมาแล้ว 23 นัดสเปอร์กับแมนยูก็ตกเป็นข่าวกันอย่างหนักในช่วงสมัยนี้ถึงการคว้านักเตะของกันและกันโดยเชื่อว่าปีศาจแดงกระหายที่จะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนขณะที่ไก่เดือทองพร้อมดึงแฮร์รี่แม็กไกวร์มาร่วมทีมอีกรายนะฮะโอ้โห ก็แน่นอนนะครับน่าจะขายแล้วครับท่านผู้ชมหาคนใหม่นะฮะ ของดีราคาถูกแมนยูล็อกเป้าพิกฟอร์ดโดยไม่สนเดเคอาอยู่หรือเปล่า ผีล็อกเป้าแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอของซื้อตัวจนันพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมแล้วจากการเปิดเผยของทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษ เดเคอานะครับยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปกับแมนยูหรือไม่ทั้งที่สัญญาเดิมนั้นจะหมดลงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับหรืออีกไม่กี่วันข้างหน้าอย่างไรก็ตามครับเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ต้องการซื้อโกลใหม่ในช่วงสมัยนี้โดยไม่สนใจว่าในด่านเลือดกระทิงดุจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ก็ตามโดยตอนนี้ทางสปอร์ตรายงานมาว่าพิกฟอร์ดเป็นตัวเลือกอันดับแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะที่ทัพท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันก็อาจจะยอมขายนักเตะหากได้ค่าตัวประมาณ 30 ล้านปอนด์ราว 1,650 ล้านบาทโดยในตะวันมือหนึ่งทีมอังกฤษในวัย 29 ปีนะครับทำงานอย่างยอดเยี่ยมกับเอเวอร์ตันโดยช่วยต้นกัดรอดพ้นจากการตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดในฤดูกาลนี้แต่ด้วยการที่ทีมต้องการเงินเพื่อใช้เสริมทัพนักเตะคนใหม่ทำให้ชอนไดผู้จัดการทีมอาจจำใจจะต้องยอมปล่อยจอร์แดนพิกฟอร์ดออกจากทีมไปแต่นี้พิกฟอร์ดอาจสนใจคว้าโอกาสในการย้ายมาเฝ้าเสาในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับนั่นจะทำให้เขาได้รับประสบการณ์ใหม่ในการเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งเจ้าตัวก็ไม่เคยสัมผัสเลยนะฮะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทั้งฝีมือของเขานั้นยอดเยี่ยมขนาดนี้นะฮะ แมนยูมีงบจำกัดคว้าเมสันมาร่วมทีมแมนยูยันนะครับไม่ทุ่มงบเกินกว่า 60 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเมสันเมาท์มาร่วมทัพ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันจะไม่ทุ่มเงินเกินกว่า 60 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเมสันเมาท์กองกลางของเชลซีมาร่วมทีมเมสันเมาท์นะครับมิดฟิลด์ของเชลซีตกเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในการเสริมทัพของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังกองหลังชาวอังกฤษไม่ต่อสัญญากับเชลซีแต่ปัญหาก็คือเรื่องของค่าตัวที่ทั้งสองทีมยังหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้ล่าสุดครับ The Express รายงานว่าแมนยูยืนยันที่จะไม่จ่ายค่าตัวเมสันเมาท์เกิน 60 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยังห่างจากราคาที่เชลซีประเมินเอาไว้ที่ 80 ล้านปอนด์โดยสาเหตุที่ต้องคิดหนักเนื่องจากเอริก เทน ฮากกุนซือแมนยูมีงบประมาณในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เพียงแค่ 100 ล้านปอนด์เท่านั้นทำให้ต้องใช้เงินอย่างคุ้มค่าที่สุดเพราะพวกเขามีแผนคว้าตัวนักเตะใหม่เข้าเสริมทัพ 2-3 คนจึงไม่อยากจะทุ่มเงินก้อนโตไปกับเมสันเมาท์เพียงแค่คนเดียวนะฮะก็คิดดีๆนะครับสำหรับรายของเมสันเมาท์ก็แพงจริงๆนะครับเพราะเหลือสัญญาอีกปีเดียวแต่ขายโคตรแพง ผีแจ้งเมาท์กำลังเร่งหารือสิงห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งไปยังเมสันเมาท์ว่ากำลังเร่งดำเนินการดึงตัวไปร่วมทัพและจะพยายามหารือกับเชลซีอีกครั้ง กองกลางชาวอังกฤษมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์อย่างต่อเนื่องครับโดยมีรายงานจากสื่ออังกฤษระบุว่าเมสันเมาท์เปิดทางย้ายไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ปัญหาคือเรื่องค่าตัวที่ยังตกลงกับสิงห์ตัวน้ำเงินครามเชลซีไม่ได้ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยความคืบหน้าว่าแมนเชสเตอร์ได้ส่งสัญญาณไปหานักเตะถึงการยืนยันในความตั้งใจที่จะพยายามหาทางคว้าตัวเมสันเมาท์มาครอบครองให้ได้ซึ่งเจ้าตัวก็รออยากจะมาค้าแข่งกับแมนยูชัดเจนว่าในส่วนของสัญญานักเตะไม่มีปัญหาเพราะมิดฟิลด์ในวัย 24 ปีพร้อมที่จะย้ายทีมไปเป็นสมาชิกใหม่ของปีศาจแดงในซีซั่นหน้ากระนั้นปัญหาสำคัญก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของค่าตัวเพราะทางเชลซียืนกรานว่าอยากได้ในราคา 80 ล้านยูโรแต่ฝั่งปีศาจแดงมองว่าเป็นราคาที่แพงไปสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวอย่างไรก็ตามแมนยูยังคงไม่ยอมแพ้และจะพยายามหาทางเจรจาต่อรองกันต่อไปในสัปดาห์นี้ใจลอยมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมเมสันเมาท์ ผีคาสันอาจโดนปาดแย่งมินแจ จะทำอะไรก็รีบทำการเข้าตัวคิมมินแจของแมนเชสเตอร์อาจมีอุปสรรคเพราะหลายสโมสรกำลังรอจังหวะปาดหน้าแย่งไปครอง มีรายงานนะครับออกมาอย่างต่อเนื่องว่าปีศาจแดงเป็นตัวเต็งที่ได้กองหลังดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ไปครอบครองเพราะทางนักเตะแสดงท่าทีอยากย้ายไปโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่สถานการณ์ล่าสุดอาจจะไม่แน่นอนนะครับล่าสุดฟุตแมกกาโตสื่อชื่อดังในประเทศฝรั่งเศสรายงานมาว่าเชลซี นิวคาสเซิลและปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังจับตาสถานการณ์ของมินแจอย่างใกล้ชิดและทราบดีถึงเงื่อนไขค่าสัญญาที่กำลังจะมีผลในช่วงต้นเดือนหน้า3ทีมขั้นต้นไม่มีปัญหาในการทุ่มเม็ดเงินเพื่อฉีกสัญญากองหลังในวัย 26 ปีแม้ว่าตอนนี้นักเตะมีใจกับปีศาจแดงมากกว่าแต่สถานการณ์ต่างๆของทีมในเกาะอังกฤษกลับไม่เข้าทางหนึ่งในปัจจัยก็คืออนาคตของสโมสรในเรื่องของเจ้าของทีมใหม่ที่ยังไม่มีความชัดเจนนอกจากนั้นในส่วนของแนวรับปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขโดยเฉพาะอนาคตของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ทำให้3ทีมข้างต้นพร้อมมองหาโอกาสในการปัดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากสถานการณ์ในโรโอลด์แทรฟฟอร์ดยังไม่มีความชัดเจนมากกว่าเดิมณตอนนี้นะฮะ ต้องรีบเร่งนะครับท่านผู้ชม ปีอาจตัดสินใจเรื่องขายทีมวิกนี้ชี้คืนเกม2ผู้ประมูลร่วมนะครับตกเป็นข่าวว่ากำลังสรุปรายละเอียดข้อตกลงซื้อกิจการแมนเชสเตอร์ขณะที่การตัดสินใจรอคอยมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับการขายสโมสรคาดกันว่าจะมีขึ้นอีกช่วงปลายสัปดาห์นี้ บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อเนาะครับพ่อแม่พี่น้องทนายความที่เป็นตัวแทนของซิดจาซิมบินมูฮัมหมัดอัลธานีของกาตาร์และเซอร์จิม แรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษกำลังเจรจากับเรนกรุ๊ปซึ่งเป็นทีมงานดูแลการซื้อขายของแมนยูครั้งนี้ ดูว่าเอนินอสของเรดคลิฟน่าจะนำหน้าอยู่นะครับในการเจรจาทางฝั่งของซิดจาซิมแต่เดนิเมลก็เข้าใจว่าผู้แทนในนามของซิดจาซิมซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกคิดว่าพ่ายแพ้ไปแล้วแต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าพวกเขายังมีส่วนร่วมอย่างมากในเกมนี้นะฮะหลังจากข้อเสนอที่ดีขึ้นในสัปดาห์ก่อนแต่ละฝ่ายต่างหวังที่จะได้รู้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าว่าตระกูลเกเซอร์จะเลือกใครกันแน่ก่อนที่จะขายทีมมันจะเกิดขึ้น ในส่วนของเรดคลิฟเจรจาขั้นสูงกับเรนกรุ๊ปมาหลายสัปดาห์แล้วแต่ในวงในก็เปิดเผยว่ามีบางอย่างที่ก้าวหน้าจากคู่แข่งของพวกเขาตามข่าวที่ปรากฏออกมาไม่ว่าการกำหนดเส้นตายในวันศุกร์ที่ผ่านมาพร้อมข้อเสนอครั้งที่ 5 ครั้งสุดท้ายหากพวกเขายังไม่ได้รับการตอบสนองเหมือนเดิม แม้เส้นตายนั้นจะผ่านไปแล้วนะครับแต่ข้อเสนอส่งตรงถึงตระกูลเกเซอร์และเรนกรุ๊ปก็ยังคงอยู่บนโต๊ะข้อเสนอของซิดจัสซิมเชื่อว่ามีมูลค่า 5,000 ล้านปอนด์มาพร้อมกับสัญญาว่าจะลงทุนเพิ่มเติมอีกถึง 1,000 ล้านปอนด์ที่จะใช้ control งานทั้งหมดของสโมสร ส่วนข้อเสนอจากเอนิออสจากเรฟคลิปนั้นอยู่ที่ราว 60% และมาพร้อมกับข้อเสนอที่อนุญาตให้สมาชิกตระกูลเกลเซอร์ซึ่งไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบจากแฟนบอลแมนยูยังคงอยู่ในหุ้นของสโมสรปีศาจแดงต่อไปแม้ว่าค่าใช้จ่ายเริ่มต้นจะน้อยกว่ามากนะครับแต่การเสนอราคาของเอนิออสนั้นก็ถือว่าให้คุณค่ากับสโมสรสูงกว่าเล็กน้อยอย่างไรก็ตามนะครับช่องว่างดังกล่าวถูกมองว่าแคบลงและกลุ่มทุนกาตาร์รู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ขึ้นอยู่กับพวกเขาเกลเซอร์ซึ่งสร้างหนี้ให้กับแมนยูตั้งแต่การเทคโอเวอร์ปี 2005 ต้องการขายหรืออยู่ในสถานะใด ก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับก็เล่นตัวกันอยู่นะฮะตอนนี้เลือกกันอยู่นะครับท่านผู้ชมให้มันแล้วไวๆแน่สิได้ซื้อผู้เล่นเขามาโอ้ยกูละเบื่อ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของที่12มิถุนายน